กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม enigma of sepia ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แนะนำแนวทางในการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อันดับแรกครับผม ผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ Redeem Code ครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอด
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม ld player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง ldplayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม ldplayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม ldplayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการจัดทีมกันเลยนะครับ อ่ามาที่ฮีโร่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะจัดทีมที่ Formation ตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้ หก ตัวละครนะครับ จะมีทั้งหมด สาม แถวนะ แถวหน้า แถวกลาง แถวหลัง อ่าตัวละครเกมนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ สายนะครับ จะมี สายแท้ง สายโจมตีกายภาพ สายเวท สาย support นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดติ๊ก ตัวละครออกก่อนนะ ในการจัดทีมนะครับ อันนี้จะเป็น trick ของผมนะครับ ที่ผมใช้ในการจัดทีมนะ ตัวแรกครับที่เราจะจัดครับ ก็คือสายแท้งครับอ่าสายแท้งนะครับ เอาไว้ รับ damage นะครับ แถวหน้านะครับ อ่าสายแท้งบางตัวก็ จะเป็นสายแท้งกึ่ง โจมตีกายภาพด้วยนะครับ ให้เราใส่สายแท้งนะครับ ยืนข้างหน้าเลยนะ เอาไว้รับ damage นะครับ แถวกลางครับผม แถวกลางก็คือสายโจมตีกายภาพครับ นี่ ใส่สองตัวเลยนะครับ แถวหลังครับ แถวหลังก็คือสายเวทครับ สายเวทใส่สองเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่หกครับ สาย support ครับ นี่นะครับ อ่า มันจะเป็นทีมแบบสมดุลเลยนะครับ จะมีแท้งหนึ่งตัว โจมตีกายภาพสอง โจมตีเวทสอง สาย support หนึ่งนะครับ อ่า สาย support นี้จะเอาไว้เป็นตัว heal นะ อ่า พวกสายเวทก็จะเป็นพวก debuff สาย control อะไรประมาณนี้ โจมตีกายภาพก็จะเป็นสาย combo สายเจาะเกราะ อ่า สายโจมตีกายภาพแบบหมู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครที่ทุกคนมีอยู่ในทีมนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้เราสามารถจัด formation ของทีมได้นะครับ กดตรงนี้เห็นไหม จะมี หก รูปแบบนะครับ ให้เราจัดนะ อ่า นี่เลย อันนี้ก็ลองจัดดูนะครับ อันนี้ที่ของผมใช้ผมจะใช้เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหม ยืนหน้าหนึ่งตัว กลางสอง หลังสามนะครับ ผมจะใช้รูปแบบนี้นะผมในการจัดทีมนะครับ อ่า เกมนี้นะครับ ถ้าเราจัดทีมทัพเดียวกันนะครับ มันจะบวกออร่าตรงนี้ หรือว่าพวกโบนัส เอช พี เอ ที เค คีอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมจัดทัพอย่างละสองตัวนะ มันจะไม่บวกพวกออร่าโบนัสพวกนี้ให้นะครับ อ่า ถ้าเรานะครับ อยากรู้ว่าทัพไหนมันบวกอะไรก็เราสามารถเลื่อนดูได้ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ อ่า อย่างเช่นทัพสีเขียวนะครับผม มันจะบวก เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใส่ตัวละครทัพเดียวกันลงนะครับ หก ตัวละครนะ อ่า นี่เลยเห็นไหม อ่า ทัพสีเหลืองก็จะบวก เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rate skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทัพสีฟ้านะครับ ก็จะบวก เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทัพสีแดง Legend นะครับ ถ้าเราใส่ หก ตัวนะครับ มันจะบวก อ่า เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทีมนี้ถือว่าโคตรดีเลยนะ ทีมสีแดงนะครับ อันนี้ก็ลองจัดดูนะครับ อ่า อย่างตัวอย่างของผมเห็นไหม ผมจัด อ่า ทับละสอง เห็นไหม อ่า สีเขียวสอง สีฟ้าสอง สีเหลืองสอง นะครับ มันก็ไม่บวกโบนัสออร่าตรงนี้นะ อ่า นะครับ อ่า ผมขออนุญาตใส่ อ่า ตัวละครทับ สี ฟ้าให้ดูอ่ะถ้าเป็น สาม ตัวนะ ผมขออนุญาตกดใส่ให้ดูอ่าเห็นไหมครับ ถ้าผมใส่ สาม ตัวมันก็จะบวกให้เห็นไหม นี่ครับ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตอนนี้ทีมของผมนะผมใส่เป็นอย่างละสอง ทับนะครับ ก็ไม่บวกโบนัสออร่าให้นะ เกมนี้จะมีระบบแนะนำการจัดทีม หรือว่าแนะนำ line up การจัดทีมอยู่นะครับ มาที่ summon ตรงนี้ครับ มาที่ line up ตรงนี้ ก็จะมีทั้งหมด หก ทีมนะครับ ที่ระบบทางเกมแนะนำนะครับ อ่าก็จัด ทีม หก ตัวละครนะ นี่เห็นไหมครับผมทีมแรกทีมนี้ จะเน้นไปที่ฮิลและฟื้นคืนชีพนะครับ ทีมที่สอง ทีมนี้จะเป็นทีมโจมตีสายฟ้าและควบคุมศัตรูนะครับ ต่อมาทีมที่สาม ทีมนี้จะเน้นทำให้ศัตรูเลือดลดและไล่ฆ่านะครับ ต่อมาทีมที่สี่ ทีมนี้จะเป็นทีม เน้นป้องกันและ โจมตีกลับนะครับอ่าหรือว่า ป้องกันแล้วสวนกลับศัตรูนะ ต่อมาทีมที่สี่ ทีมนี้จะเน้นเผาไหม้ศัตรูและไล่ฆ่านะครับ ต่อมาทีมสุดท้ายครับทีมที่หกครับ ทีมนี้จะเน้นโจมตีระเบิดใส่ศัตรูนะครับ อ่าถ้าใครมีตัวละครนะครับ ตามที่ระบบแนะนำ line up ก็ลองจัดทีมดูได้นะครับ อันนี้ก็ลองจัดดูนะถ้าใครมีตัวละครตามนี้นะครับ สำหรับการจัดทีมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ นะสายฟรีก็สามารถทำได้นะครับ จัดทีมผ่านด่าน ถึง stage หนึ่งร้อยนะครับ แบบง่ายๆเลยสำหรับสายฟรีก็ทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ